มีคุณเจสสิก้าฟินิกนะคะ ถามคำถามมาว่า สอน whistle นะคะ หน่อยค่ะ อยากทำได้ค่ะ
ครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเสียง whistle ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงถึงทำได้ แต่ผู้ชายบางคนก็ทำได้ถ้าเขามีแบบเส้นเสียงที่สามารถที่จะขึ้นเสียงสูงได้ขนาดนั้นนะครับ
มันก็คือเสียงหวีดนั่นเอง
ใช่ก็คือเสียง
ถ้าผู้ชายบางคนที่มีช่องเสียงหรือ range เสียงที่สามารถจะแบบว่า คือเรียนอะถ้าเกิดใครอยากศึกษาจริงๆในเรื่องของ whistle คุณลองไป search เนาะลองไป search ดูในแบบ YouTube หรือศึกษาในเรื่องของแบบว่ามีวิธีการค้นหาเยอะแยะเลยว่าเสียง whistle เป็นอย่างไร ลองไปศึกษาดูเพราะมันเป็นเหมือนก็คือเสียงหวีดนั่นแหละ แต่เสียงสูงมากอะลอง
แบบนกหวีดเลยที่แบบว่าเสียงสูงไปกว่า head voice อีก ในคุณโอปอลอง
จริง ๆ เสียง whistle ตอบสั้น ๆ เลยนะคะทำไม่ได้ นะคะแต่จริง ๆ เพลงอย่างตัวอย่างง่าย ๆ ที่ใช้ whistle อย่างเช่นเพลง Loving you is easy 'cause you're beautiful la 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 da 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 choo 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 คล้ายๆแบบนี้แต่มันสูงขึ้นไปยิ่งกว่านี้อีก
ไป head tone ขึ้นไป
head tone top head top note ขึ้นไปกว่านี้อีกนั่นคือ whistle นะฮะ